นายพงศ์พรหมยามรัตน์รองโฆษกพรรคสร้างอนาคตไทยโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุว่าได้ยินเสียงบ่นจากการสร้างทางยกระดับพระราม 2มานานไม่นึกว่าเกือบจะมาเจอกับตัวเองครับอาทิตย์ที่แล้วกลับจากชะอำด้วยความที่เราไม่ชินทางเราก็ขับชิดขวามาเรื่อยๆขณะที่ไม่มีสัญญาณไฟเตือนอะไรเลยผมสังเกตว่ารถที่ห่างไป 200-300 เมตรมีการหลบออกซ้ายแต่ด้วยทัศนวิสัยไปไม่ไกลเพราะมีรถตู้บังหน้าผม ผมเลยไม่ทราบว่าคันที่นำไป 200-300 เมตรเขาหลบอะไรกัน จนรถตู้หน้าผมหลบบ้างผมเพิ่งเห็นว่ามีรถ10ล้อของโครงการก่อสร้างจอดเอาท้ายโผล่เข้ามาเต็มๆเลนขวาสุดไม่มีพนักงานมาโบกไม่มีไฟกระพริบเตือนไม่มีการเปิดไฟแจ้งอะไรทั้งสิ้นตรงกลมๆแดงที่ผมถ่ายดูให้เป็นตัวอย่างลองนึกภาพผมหันกลับไปซึ่งไม่ควรหยิบของให้ลูกในเสี้ยว 2-3 วินาทีผมว่าผมตายไปแล้วนะครับรถซีดานเจอท้ายรถ10ล้อยังไงผมก็ไม่รอดฝากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการก่อสร้างทางยกระดับพระราม 2ที่มีข่าวอุบัติเหตุบ่อยๆเส้นนี้ด้วย